สวัสดีค่ะพบกับซินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามานั่ง ถ่ายวิดีโอ หน้าบ้านนะคะ มานั่งดูป่า เรามาส่องกันค่ะ นี่มาส่องตรงร่องไม้นะคะ ทางน่ากลัวมากเลย อันนี้คือหน้าห้องนะคะ เรามาดูในรูกันตรงนี้จะมีป่า เห็นไหมตัวเล็กๆน้อยๆนี่นะคะก็ เราอยู่ในตรงรูนี้นะ มันเขาจะมีที่กั้นอยู่ แล้วข้างนอกตอนนี้ก็จะเป็นทะเลนะคะ ตรงนี้รูใหญ่มาก เรามาส่องในรูกันค่ะ มีปลาตัวนึงตัวใหญ่มากเลยนะนี่ตัวนี้ใหญ่มาก <gasps> ตัวนี้ใหญ่มาก มันอยู่ในน้ำอยู่เหรอ
อืม
ไหนอะ เอาไปได้แล้ว ไปไหนแล้วอะ
นู่นก็ว่ายไปนู่นแล้ว
มันว่าไปฝั่งนี้แล้วนะคะไหนรูอยู่ไหนรู เจอรู มารูนี้ดีกว่า แล้วนั้นนะคะเขาเล่นอะไรไม่รู้ทุกอย่าง มันมารูนี้แล้ว ใช่ไหม ไปไหนแล้วอะ โอเคค่ะเราดูตัวอื่นกันบ้าง
งงนะลูก
นะคะโอเคก็ มีทางแบบนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นทะเล ก็จะมีเรือตอนกลางคืนก็จะมีตกปลาหมึก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือกับพัทยาเดี๋ยววันนี้เราจะกลับพัทยากันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ